สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มะเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมรถกระบะวีโก้แชมป์นะครับ เป็นสีดำตัวยกสูงนะ มีคันเดียวในบริษัทเลยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถกระบะราคาเบาๆนะครับ สภาพสวยๆนะฮะโฉมแชมป์บอกได้เลยว่าเป็นที่ต้องการ ทางตลาดบ้านเรานะครับ ลูกค้าหลายคนหาอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะเพชรยนต์นะครับ นะฮะก็คันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดห้า อี Prerunner เกียร์แมนนวลปี สองพันสิบสี่ นะฮะ โฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น รีโวนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน กิโล ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ อ่า เพื่อมาดู เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าตัววีโก้คันนี้เลยนะครับ คันนี้นะฮะ ให้เป็นไฟหน้าโค้งไฟใหญ่ๆ อย่างนี้เลยนะครับ ไฟ multi reflector นะครับ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมใบเดียวกันเลยนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีโครเมียม มีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะฮะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ไม่เท่านั้นนะครับ เขามีกระจกงวงช้างมาให้ด้วยนะครับ คล้ายๆตัว Fortuner เลยนะฮะ คันนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซล Common Rail ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องยนต์ที่ถึกทนมากๆนะครับ และการใช้งานคือ ไม่จุกจิกนะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะครับ ในส่วนของด้านข้างโป่งล้อสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับยาง คันนี้จะเป็นยางดีสโตนนะครับ นี่เลยดีสโตนนะครับ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เอ สิบหก นิ้วนะครับ นะ ได้เป็น หกรูร้อย ดิสเบรกคู่หน้า ดอกยางลึกๆเลยนะฮะ ในส่วนของซุ้มล้อทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เดิมๆ ไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะ บันไดนะครับ เจ้าตัววีโก้คันนี้เขาให้มาเป็นบันไดอลูมิเนียมนะครับ ไม่มีสนิมแน่นอนนะฮะ นะโลโก้ไฮลักซ์อยู่ครบนะครับ กระจกงวงช้างนะฮะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวพับปรับไฟฟ้าด้วยกระจกนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลยกระจก auto alarm นะครับ กระจกแท้โรงงานติดในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวดูในส่วนของคัสซีกันหน่อยนะครับคันนี้นะครับเป็นคัสซีสีดำเลยนะครับไม่มีสนิมเลยนะ นะบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับรับประกันว่า เป็นรถนะครับเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับ เน้นรถเดิมรถสวย ไม่มีรถย้อมแมวแน่นอนนะครับ อยากให้เข้ามาดูนะครับอยากให้มาทดลองขับ นะแน่นอนว่าสภาพตรงปกอย่างที่ผมได้รีวิวแน่นอนนะครับปลายท้ายครับใสๆไม่มีแตกรายงานเลยนะ นะครับโลโก้อยู่ครบนะช่วงล่างเป็นไงนะครับ ยางอะไหล่นะครับใหม่มากๆเฟืองท้ายไม่มีสนิมนะครับ แหนบเดิมๆไม่มีสนิมคัสซีไม่มีสนิม นะกันชนท้ายสวยๆมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้เป็นแม็กเลเนอร์ด้วยนะครับ อ่ะรายละเอียดเดิมเลยตะคงตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ อ่ามาดูภายในกันหน่อยนะครับราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท นะรถปีสิบสี่สภาพแบบนี้นะครับหาที่ไหนได้นะฮะ ภายในของเขามาพร้อมกับสีเบจนะครับคันนี้ นะเป็น smart cab แล้ว cab เปิดได้นะครับก็ขวางเลยทีเดียวนะครับเป็นเบาะผ้านะครับแน่นๆเลยนะครับไม่มี อ่า ย้วยนะครับนะรายละเอียดตัวรถเดิมๆนะประตูไม่เคยแกะนะครับ สวยๆเลยนะ นะติดต่อเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่นะครับ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่นะครับมาเพชรยนต์นะครับก็เข้ามากันได้นะครับนะรายละเอียดในส่วนของตัว นะครับตะกุงตะเข็บโหแน่นมากนะฮะคุณลูกค้า แน่นมากเลยนะครับ นี่นะครับแกะยากมาก โอ้ยากมากนะครับ นะแก้มเดิมนะครับ คันนี้ก็ให้มาเป็นตัวกระจกไฟฟ้าแล้วออโต้ฝั่งคนขับนะ พวงมาลัย multifunction เป็นสีดำคือพวงมาลัยยังไม่มีการถลอกเลยนะครับคุณลูกค้าแล้วก็วิทยุนะครับคันนี้เขาให้มาเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth มาให้ด้วย Air Manual นะครับ เกียร์ Manual นะฮะห้า speed อ่านี่เลยนะครับ โอ้ตอนนี้บอกได้เลยว่าเพชรยนต์นะครับรถเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถไว้ใช้ในช่วงสงกรานต์นะ แนะนำเลยนะครับติดต่อเข้ามานะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะโปรโมชั่นส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับ อ่าในส่วนของตัวเครื่องคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่อง สอง เค ดี นะเป็นรถเดือนเมษาปีสิบสี่นะครับ ปีสิบสี่นะครับก็ในรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่อง นะครับแห้งๆสนิทเลยนะครับฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะแก้มเดินคานเดิมนะครับ นะ serial number ยังอยู่เลยนะฮะลูกค้า นี่เลยนะ สวยๆ นะครับ นี่ปั๊มโลโก้ Toyota อยู่นะครับ กันความร้อนสวยๆเลย อ่ายังไงก็ นะฮะ พาชมหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะ ส่วนตัวเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะเพชรยนต์นะครับ เรา นะยินดีให้บริการเลยนะ ลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหนประเภทไหนอยากผ่อนเท่าไหร่นะครับหรือว่าอยากขอรูปเพิ่มเติมกับเจ้าตัว Vigo Champ คันนี้ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลย นะครับเบอร์โทรเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะเพชรยนต์นะครับ สามารถติดต่อมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับนะถ้ายังไม่หลับนะครับ ก็จะรับสายจะตอบนะฮะไลน์ตลอดนะครับ นะยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เจ้าตัว Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า อี Smart Cab Prerunner นะฮะปี สองพันสิบสี่ ราคาขายเพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้งานไปนะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเอง ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับติดตามนะครับ ช่องผมด้วยนะฮะก่อนจากการรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ทางช่องของผมให้ด้วยนะนะครับ คลิปหน้าผมจะพาชมรถรุ่นไหนคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ